สวัสดีครับอยู่กับอีสาน audio นะครับ พามาชมชุด เปิดฟังเพลงครับ ให้ดูภาพรวมนะครับ อันนี้เปิดฟังเพลงอยู่หน้าบ้านครับ เดี๋ยวมาดูตู้ลำโพงก่อน ตู้ลำโพง อันนี้จะเป็นตู้สิบนิ้วนะครับ เป็นตู้ สองทางของท่าดาครับรุ่นที่สิบนะ มีสองใบครับนี่ผมตั้งเป็นแบบคอลัมน์ครับ ตั้งเทิร์นกับตู้ลำโพงของ Behringer ครับตัวนี้สิบแปดนิ้วนะครับเป็นแบบ active มีขยายในตัว ส่วน ดอก ตู้ลำโพงสิบนิ้วครับมันจะเป็นตู้แบบ passive ครับต้องใส่ power ในการขับ อ่ะเดี๋ยวมาดู ในส่วนของ เครื่องปรุง แล้วก็ขุมพลังครับ อันนี้ชุด เอาไว้ฟังหน้าบ้านครับ ก็จะมีตัวนี้ ด้านบนนะครับด้านบนมันจะเป็นตัว ไฟนะครับ นี่เป็นตัวไฟนี่แหละนี่สามารถปรับได้ นะจะเป็นด้านหลังจะเป็นปลั๊กครับ เอาไว้เสียบแล้วมันก็จะมีคาบอกนะ มีโวลต์ครับมีแอมป์ครับ ซื้อมาเอาไว้ใส่ ครับก็ตามนี้ตัวที่สองนะครับตัวนี้จะเป็น คอร์ดนะครับ คอร์ดของเบอร์มานี่เบมาหรือเบอร์มานี่ครับนี่ของ ผมได้มาครับมันเป็นคอร์ดสองทางครับ นะตอนนี้ก็ใส่ตัวนี้เปิดอยู่ครับ ลูกเลน ก็ธรรมดา แต่เสียงโอเคครับ นะของเบอร์มานี่ยี่ห้อ เบอร์มาครับ รุ่น ดี เอส พี สองสี่ศูนย์เจ็ด นะครับเป็นคอร์ด crossover นะครับ สองถึงสี่ทางนะ ตอนนี้ผมเล่น ผมเล่นเป็นสองทางนะครับ นะก็เอาครับ ตู้แบบนี้ครับนี่ตู้ผมครับเป็น full range นะครับ นะตู้ ท่าดาครับสิบนิ้วครับนะซ้ายขวาแล้วก็ผมก็จะต่อ sub นะครับนะ เอาเสียง low นี่ครับเป็น sub นะออกไป ยังตู้ลำโพงนี่ครับของ Behringer ครับ ตัวนี้มันเป็น active ในตัวนะครับผมก็เอาไปเข้าช่องสัญญาณ นะ ดอกตัวนี้ครับผมเปลี่ยนใหม่นะครับอ่ะบอแมนดอกเดิมดอกเดิมผมถอดออกแล้ว ตัวนี้ผมจะใส่เป็นดอกของ อ่าดอกของ J-Bin นะครับมันจะเป็น J-Bin ของ Exxon หรืออะไรนี่ครับของไอ้ มันเป็นดอกสิบแปดนิ้วนะครับ นะเป็นโค้งรอผมเอามาใส่ใหม่นะครับเอาไว้อัด อ่ะนี่ผมต่อออกไปแบบนี้ครับเด่นสองทาง อ่ะ มาดูตัวข้างล่างครับข้างล่างนี่ก็จะเป็นตัว คอร์ดคือกัน ของอันตู้นะครับนี่ตัวนี้ก็ใส่ดีครับ ตอนนี้ผมใส่แบบง่ายๆผมเลยใส่ตัวบนก่อน แต่ถ้าตัวนี้ก็มันจะมีลูกเล่นหลายครับสามารถปรับคอมเพรสเซอร์ก็มีครับ limiter delay นะมี อี คิว นะครับมีปรับ phase ปรับอย่างให้ตัวหลายอย่างครับนี่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นสามทางสเตอริโอนะครับหรือจะ เอาปรับมันมีลูกเล่นหลายอย่างครับตัวนี้ครับนะ แล้วแต่ครับสลับกันครับ ตัวล่าง ตัวล่างจะเป็น power นะครับของ เอ ซี เอ็ม นะผมว่า เอ ซี เอ็ม เนาะ ตัวนี้ครับเป็นรุ่น คิว สอง หนึ่งห้าศูนย์ครับนะตัวนี้วัตต์บ่หลาย เป็น power นะครับวัตต์บ่หลายข้างละหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ครับที่แปดโอห์มครับ ก็เอามาเปิดแบบนี้นะครับเอาไว้ฟังนะครับ เนาะนี่เอามาฝากนะครับ พี่น้องสมาชิกนะครับนี่ชุดเปิดเด่นตอนนี้ผมก็ใส่ตัว อ่ามันเป็นตัวนี้ครับบลูทูธนะครับเอาไว้ต่อแล้วก็เปิดกับโทรศัพท์ครับโทรศัพท์ผมก็ว่างไว้อยู่นี่ครับนี่ เอาหน่อยๆครับนี่ว่างเป็นคอลัมน์แบบนี้เลยครับแต่ให้เสียงมันดังๆครับตามประสิทธิภาพที่มันรับได้เนาะ เอาไว้ฟังในบ้านแล้วก็นอกบ้านครับเปิด ปีใหม่สงกรานต์นะครับงานสังสรรค์นะครับไม่สองตัวจบเลย โอเคนะครับนำมาฝากสมาชิกอีกเช่นเคยครับผม